สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้จะมาเสนอเมนูขนมไทยนะคะ หรือเปรียบได้กับเป็นเหมือนคุกกี้ไทยๆก็ได้นะคะ นั่นก็คือกลีบลำดวนค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ส่วนผสมของกลีบลำดวนเรานะคะ ก็จะมีแป้งสาลีนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายป่นหรือจะใช้น้ำตาลไอซิ่งได้เหมือนกันนะคะ นี้เป็นน้ำมันหมู น้ำมันพืช แล้วก็มีเทียนอบค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมดูได้ที่เว็บไซต์เรา foodtravel.tv ค่ะ เรามาเริ่มผสมกันเลยนะคะ อย่างแรกเอาแป้งสาลีนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลไอซิ่งเนี่ยนะคะ ใส่ลงไป ร่อนนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะผสม น้ำมันหมูสลับกับน้ำมันพืชเนี่ยตักหยอดลงไปนะคะ แล้วก็ใช้มือนวดนะคะ ใช้ตรงปลายนิ้วเนี่ยนะคะ นวด เบาๆนะคะ คือจะนวดให้ มันพอตัวแป้งนี่มีความชุ่มมือนะคะ พอที่จะปั้นเป็นก้อนได้ คอยดูนะคะ ถ้าลองจับดูถ้ามันนุ่มๆมือ พอชื้นๆเนี่ยแสดงว่าใช้ได้นะคะ เราก็ลองทดลองดูก็ได้นะคะ ลองจับมาดูถ้ามันปั้นเป็นก้อนได้เนี่ย ก็แสดงว่ามันใช้ได้นี่ก็เริ่มร่วน เริ่มชื้นดีแล้ว เดี๋ยวเราไปปั้นเป็นรูปทรงกันค่ะ ค่ะเราจะมาปั้นตัวกลีบลำดวนของเราเลยนะคะถ้าแป้งจริงๆที่เราใช้ได้เนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยเราใส่ถุงพลาสติกไว้ก็ได้นะคะจะได้ไม่แห้งเร็วเกิน แต่วันนี้เราเดี๋ยวเราปั้นเลย นำแป้งออกมาสักก้อน หนึ่งนะคะแล้วก็ปั้นให้เป็นรูปวงกลมนะคะ คลึงให้เป็นรูปวงกลมเสร็จแล้วนะคะก็ ผ่าสี่ค่ะ ผ่าสี่แล้วก็เวลาให้ติดกันเอากลีบ3อันนะคะมาติดน้ำมัน แล้วก็ตัวกลีบอันที่4เนี่ยนะคะก็ทำเป็นกลมๆกลับไปแล้วก็แปะเป็นเหมือนตัว เกสรตรงกลางนะคะ เนี่ยนะคะ ใช้มีดบั้งตามกลีบเนี่ยนะคะสันกลีบอยู่ตรงนี้ก็บั้งตาม เนี่ยนะคะเสร็จแล้วนะคะ1ดอกเราก็ ช้อนเข้าไปใส่วาง เดี๋ยวเรามาทำอีกดอกคือจริงๆอันนี้ตามถนัดนะคะถ้าคุณผู้ชมชอบดอกใหญ่ๆก็สามารถทำลูกใหญ่ๆได้นะคะแต่ชอบอันเล็กๆก็อันนี้ก็เป็นแบบพอคำเล็กๆก็ทำอันเล็กๆกันนะคะ แต่ถ้าจะทำไซส์ไหนก็ขอให้เป็นไซส์เดียวกันตลอดเพราะว่าเวลาจะเข้าอบมันจะได้สุกพร้อมๆกันนะคะ คือในแป้งเนี่ยถ้าใส่น้ำมันเยอะเกินไป ตัวกลีบลำดวนก็จะกรอบมากนะคะจริงๆกลีบลำดวนเวลาทานเข้าไปมันจะละลายในปากนิดนึงนะคะ ค่ะนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะที่ปั้นเป็นกลีบลำดวนนะคะเราก็จะนำเข้าเตาอบนะคะด้วยอุณหภูมิ350องศาฟาเรนไฮต์หรือ180องศาเซลเซียสนะคะ ด้วยเวลา 8-10 นาทีนะคะ แต่ระหว่างที่อบนั้นก็ต้องคอยเช็คดูอยู่ด้วยนะคะว่าถ้ามันอาจจะไหม้หรือคล้ำเอาแค่พอสีขาวนวลๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าอบกันเลยค่ะ เพราะเราวอร์มเตาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณ 8 นาที เดี๋ยวมาดูตอนสุกเสร็จแล้วกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอบมา8 นาทีได้แล้วนะคะ เราก็ดูก็เริ่มขาวแล้วมีเหลืองๆนิดๆเนี่ยก็ใช้ได้แล้ว เราก็เอาออกจากเตาอบกันนะคะ ตอนนี้เราก็จากที่เราอบเสร็จเนี่ยเราจะมาอบด้วยควันเทียนต่อนะคะ จะได้มีกลิ่นหอมมากขึ้น เนี่ยนะคะ เราก็จะอบควันเทียนไว้สักประมาณ 10-20 นาทีนะคะ หลังจากนั้นก็เราก็มาจัดใส่ จานเสิร์ฟกันค่ะ เราก็ จะอบควันเทียนกันนะคะ เวลาจุดอบก็จุดให้มัน ลามแบบแดงขึ้นก่อนนะคะ ถึงไส้เทียนแล้วค่อยเป่าให้มันดับ เพราะว่าไม่งั้นมันก็ยังไม่ถึงตัวเนื้อเทียนนะคะ มันก็จะไม่หอม ทิ้งไว้ นิดนึงก่อนนะคะ รอให้เริ่มแดงๆอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อย ให้มันดับ แล้วก็อบ แล้วก็จะอบประมาณ สักอย่างที่บอกคือ10 นาทีถึง 20 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ ครบแล้วนะคะ 10 นาทีเราอบไว้นะคะ ควันเทียน ก็เดี๋ยวมาจัดใส่จานกัน <laughs> อาจจะมี ควันออกเล็กน้อย เอาตัว เทียนอบออกก่อน นี่นะคะ แล้วก็จัดเรียงใส่ ก็เอาไว้เป็นของว่างทานเล่นก็ได้นะคะ หรือถ้าช่วงเทศกาลก็ทำไว้ ใส่ตะกร้าใส่ถุงหรือว่าใส่ภาชนะให้เป็นของขวัญก็ได้นะคะ น่ารักดี เนี่ยนะคะ กลีบดอกลำดวน หวังว่าคุณผู้ชมลองเอาไปทำดูนะคะ ไงเข้าไปดูอัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์เราที่ foodtravel.tv วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ